สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะดอกบัวแก้วเพชรชมพูนะคะสวยๆเลยนี่ค่ะ นะคะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว65เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และริบบิ้นเบอร์2ค่ะขนาดความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาว65เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่1ค่ะจับมานะเส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมา นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่นะเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นะคะรวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะนับ1 2 3 4นะคะพาดข้าม4เส้นไปค่ะ จับพาดข้าม4เส้นไป พาดข้าม4เส้น พาดข้าม4เส้นค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นสุดท้ายเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี่นะเอาเส้นนี้ค่ะพาดมาสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่4มานี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ นี่นะเราก็ดึงค่ะค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี้นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นค่ะพับมาด้านหลังนะคะ พับกลับไปด้านนี้นะ สอดหน้าเส้นตัวเองค่ะลอด4เส้นนะคะ นี่ค่ะ1 2 3 4นะคะลอด4เส้นไปแบบนี้ เส้นสุดท้ายนะคะสอดไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นไปค่ะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นนะคะ นะคะเราก็จับมานะเอาสีครีมไว้ด้านล่างนะคะสีชมพูไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะนี่นะ สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี่นะลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมานะคะ บิดลงมาแบบนี้นะ นี่นะคะ จับริบบิ้นค่ะ สอดรูนี้ นะ นี่นะคะ จะลงมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงลงมา นี่ค่ะ ได้แบบนี้ นะคะ จะได้แบบนี้นะ จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ บิดนั้นแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้นะ จับริบบิ้นมาค่ะ สีชมพูนะคะ พับบิดมาแบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่นะคะ ดึงลงมา นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะ เส้นถัดมาค่ะ จับดึงมา สอดเข้าไปในกลีบเส้นสีฟ้าเลยนะคะ นี่นะ สอดคล้องเข้าไปในเส้นสีฟ้าแบบนี้เลย นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันเราก็ตัดปลายก่อนนะคะ ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะ นี่ค่ะ พอเสร็จแบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงมานะคะแคงมาด้านนี้นะ จับริบบิ้นมาค่ะพับขึ้นด้านบนแบบนี้ปล่อยลงนะคะจับบิดโค้งมาด้านนี้ นี่ค่ะ พับลงมานี่นะคะบิดคว่ำแบบนี้ นี่ค่ะดึงมานะคะ ค่อยๆดึงมานะคะดึงให้เสมอกันนะคะทั้งสองเส้นนะคะจะได้สวยงามนะ ค่อยๆดึงมาแบบนี้นี่ค่ะ พับขึ้นด้านบนค่ะปล่อยลงนะคะจับบิดโค้งมาด้านนี้ บิดคว่ำแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเสร็จแบบนี้นะคะแล้วก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะพับลงมาแบบนี้นะคะพับลงมาตรงๆเลยนะคะ สอดลงหลังกลีบแบบนี้ นะคะ นี่นะสอดลงมาแบบนี้ ดึงมาแบบนี้ค่ะ นะคะ จับพับลงมา นี่ค่ะ เสร็จแบบนี้นะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือพอสอดเก็บนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกบัวแก้วเพชรชมพูสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ